ก็สวัสดีกันด้วย พบกับผม ช่องที่ ดีเกิน ไป นี่ก็อยู่ใน Minecraft 1.16.5 กับ mod อีกนิดหน่อย และสตีฟ เกิดมาในดินแดนที่ไม่มีอะไรเลย แต่ก็มีเยอะอยู่แหละ ส่วนภูเขา ที่กว้างใหญ่ มีต้นไม้เพียงต้นเดียว และตอนกลางคืนอีกต่างหาก คิดว่ายังไง ภูเขานั่น มันรูปเป็นทรงแปลกๆ ตอนที่ผมเห็นทหารพวกนั้นแล้ว มันดูไม่เป็นมิตรสักเท่าไหร่ ก็เป็นว่ามันเป็นซอมบี้ด้วย แล้วก็มีทหารมันอยู่ด้วยกันได้ยังไงเนี่ย ผมทางมาไกลมาก ยังกลับไปไม่ได้แล้ว ไกลตรงไหนวะมึงเพิ่งเดินมาจากนี่เกิดนิดเดียวเอง อย่างแรกเราต้องหาต้นไม้ก่อนในการเล่น Minecraft เราต้องมี ไม้เป็นอย่างแรก ซึ่งแถวนี้มัน โล่ง โล่ง โล่งมากๆ ติดสไปเดอร์แมนตรงนั้นด้วย แต่จะไม่ยุ่งกับสไปเดอร์แมน เพราะเราไม่ใช่วายร้าย เราจะทำตัวดีๆ และเดินผ่านมันไปอย่างเงียบๆ โอ้ นั่นต้นไม้ แต่สีต้นไม้ไม่เท่เท่าไหร่ ผมไม่ชอบต้นไม้แบบนั้นเลย นั่นไง ต้นโอ๊ก มันคือต้นโอ๊ก ผมคิดว่าสไปเดอร์แมนตรงนั้นอาจจะไม่เห็นผมก็ได้ งั้นผมจะลงไปข้างล่างตรงนี้เลย โอ้ สุดยอด ที่เท่ มันเท่มาก ตอนนี้มันเท่มาก การปีนเขาด้วย เฮ้ย อู้ เนี่ยอะไรเนี่ย นี่มันคือสะพาน โอ้ ผมเจอสะพานด้วย เป็นสะพานที่หล่อเท่มาก สะพานมันเท่ขนาดนี้ อุ้ย ใครยิง ใครไปยิงมา จะบอกว่า โอ้โห ตอนนั้นมันไม่ได้ยิงนี่ มันปา ลูกบอลคล้ายๆลูกธนูแล้วเสียงอะไรวะเนี่ย เสียงวะ มีบางสิ่งบางอย่างอยู่ข้างล่าง อย่าไปยุ่งกับมันเลย ไอ้นี่มันเถื่อน โอ้ โอ้ my god มันตีผมเข้าสองหัวใจเลยทีเดียว ผมจะสะสมมันหรือว่ายังไงดี แรกคือการตัดไม้ ไม้คือสิ่งแรกที่ทุกคนต้องการนะไหมครับ และไม้มันไปไหนแล้ว นี่ โอ้ดอกสปริง โอ้ แต่มาหาไปเร็วอยู่เนี่ย ดอกสปริงเต็มเลยสปริง คืออะไรโอ้สปริง เฮ้ย ผมพบแสงอะไรบางอย่างตรงมาจากตรงที่แห่งนั้น ไม่แน่ว่ะอาจจะเป็นลาวา สิ่งที่เลวร้ายไปกว่านั้นอาจจะเป็นสิ่งที่ เราไม่สามารถสู้มันได้ เสียงหมาป่า ก็เดินไปเช็คมันเป็นลาวาจริงๆด้วยมันคือลาวา มันมีฐานยังไงล่ะ โค เราจะเริ่มได้ครับมาก่อนเลยตัวครับ โอ้ ขุดหิน simulator จำลองการขุดหินแบบ epic โอ้พี่แอ๊กผมแตกแล้ว อุตส่าห์ทำคลิปเลยเนี่ย ตั้งนานเตรียมแล้วมันได้แค่58บล็อกนั่นก็เป็นเพราะว่า มันร่วงลาวาไปยังไงล่ะก้อนหินที่ผมขุดนะที่ผมพยายามจะขุดแบบปานีต แต่มันไม่มีทางที่มันจะร่วงลงมาจากตรงนั้นได้หรอก อะไรพูดอะไรวะเนี่ย ผมก็เลยตัดใจครับ สิ่งที่เรียกว่าขวาน stone axe และก็ อีเตอร์หรือที่ขุด แบบหินเพราะตอนนี้เราไปยุคหินอยู่ โอ้ผมลืมทำอะไรบางอย่าง ใช่ขุดโคยังไงล่ะขุดโคนี่หว่า ถามเมื่อกี้จำเป็นมาก คือผมต้องการใช้มันแบบมหาศาลเลยล่ะ เรียบร้อย มันคืออะไร เป็นบล็อกแปลกๆประหลาด แปลกๆประหลาดวัด ตัดไม้ด้วย แค่นี้เราก็ตัดไม้รวดเร็วทันใจ นั่นแหละ เพราะเรามีขวาน กับมอดที่เอื้ออำนวยในการตัดไม้ แต่ผมก็จะปลูกคืนมันด้วยนะแต่ผมจะไปปลูกที่อื่นที่นี่ ผมขี้เกียจรอมันโตนะ ตัดแล้ว แล้วก็ตัดอีก พวกมาแค่นี้ก็น่าจะพอแล้ว35ไปดีกว่า biome นี่ผมไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนี่มัน creeper อะไรกัน วิ่งเร็วมาก มันไม่ได้กี่ขนาดนั้นอุ้ยเฮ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 ้ย ผมโดน creeper ฆ่าตายในวันแรก ที่ผมเข้ามาเล่นใหม่ๆครับ ซึ่ง แย่มาก เกิดใหม่เพราะกับเสียงอะไรบางอย่าง ผมคิดว่าอาจจะเป็น sound effect ตอนผมเกิดใหม่ก็เป็นได้ ก็ตรงนี้มีถ้ำด้วยเหรอ ผมเห็นมาก่อนเลยเนี่ย หรือว่า spawn คนละที่ที่เดิม เรา spawn ที่เดิม แค่มันขึ้นอยู่ข้างบน ถ้ำนี้มันมีอะไรให้เราสำรวจหรือเปล่า copper ore มี coal หน่อย เป็น mod ที่ เราได้เจอกับมังกรและสัตว์โลกลึกลับน่ารักมากมาย ซึ่ง เขาน่ารักตัดออกอาจจะไม่น่ารักขนาดนั้น ต้นเบอร์รี่นี่แหละ ของดีที่คู่ควร เก็บปลูกที่บ้านด้วยถ้าเรามีบ้านแล้วนะตอนนี้ไม่มีบ้านเก็บไปก่อน ผมว่าป้อมปราการนี่เรายังไม่สามารถโจมตีมันได้ ถ้าเราลองฆ่าทหารที่อยู่ข้างนอกนี่ก่อน มันมีเกาะทั้ง12นะ เลือดมันก็เยอะมาก มัน drop เหล็กให้ผมด้วยโอ้ผมว่าคุ้มแล้วล่ะ ฆ่าตัวอยู่ข้างนอกดีกว่าข้างในน่าจะเยอะ คิดว่าแบบนั้น ใช่แล้วมันตีผมแรงมากมาตีผม3หัวใจเกยครึ่งหัวใจเลยทีเดียว damage ที่มันทำมานั้นแรงมากแต่ผมก็ตีมันแรงเหมือนกัน ผมใช้ขวานที่ damage ตั้ง9หัวใจนะ9หัวใจ damage 9เฉย9หัวใจนี่มันก็น่าจะตายไปตั้งนานแล้วนะ9หัวใจยิงปะ9หัวใจยิงด้วยว่ะอุ้ยอุ้ย damage มันแรงมากอันนี้มันเป็นตัวพิเศษ หรือยังไงมันคือ knight ตัวนี้ drop เพชรผมว่าผมอยู่ที่นี่แหละผมไปตั้งแคมป์อยู่ตรงนี้ ผมจะฆ่ามันพวกมันให้หมดให้ได้เลยผมจะเป็นราชาโจรสลัดได้เลยยังไงล่ะ ขึ้นมา มันออกมาโจมตีผมตัวนี้มันยังไม่เห็นผมเลยผมก็ยังไม่เห็นมันเหมือนกัน มันออกมาจากปราสาท ป้อมปราการของมัน มันรู้ว่าผมฆ่าเพื่อนมันอู้เพราะผมก็ตายอีกรอบหนึ่ง เป็นอีกครั้งที่เราไม่ปลอดภัย ซึ่งผมตาย ที่ผมจะเล่นกลับไปใหม่ผมจะฆ่ามัน จะต้องฆ่ามันได้ ผมจะตีปราสาทนี้ให้แตก ปราสาทอะไรกลัวป้อมปราการ กลัวกับใคร จะต้องฆ่าสัตว์เลี้ยงนรกเอ้ยสัตว์นรกน่ารักพวกนี้สัตว์เลี้ยงนรกคืออะไรวะ ผมฆ่าพวกมันมัน drop เหล็กซึ่งมันคุ้มมาก ซึ่งมันมีสีอื่นแถวนี้ด้วยเหรอ มาทำอะไรกันมาทำอะไรกันพวกมันมาทำอะไรกัน เขาจะมาพยายามตีป้อมปราการนี้ก็เป็นได้โอ้เยอะจริงๆด้วยโอ้โหผมไม่น่าวิ่งเข้ามาแถวนี้แถวนี้ไม่ปลอดภัยแถวนี้ไม่ปลอดภัยแล้ว กำลังจะตายเป็นครั้งที่3หรือไม่ ผมเห็นชุดข้างใน ชุดเหล็ก ซึ่งศัตรูมันตามมา ในบ้าน ศัตรูดักหน้าผมด้วยโอ้ my god ข้างบนน่าจะมีศัตรูเพิ่มนั่นไง ตายแน่ตายแน่ผมตายแน่ผมตายแน่ ผมว่าจะไม่มีทางรอด ขอชุดก่อนแล้วกัน เฮ้ยผมรอดไปได้ไงวะเนี่ยชิบหายแล้ว ผมมันน่าจะรอดไปมากกว่านี้แล้วล่ะเพราะผมกำลังจะโดนยิง ข้างหลัง โอ้ผมรอดมาได้ พี่เก่งจริงนะผมไม่สามารถตีปราสาทนี้ได้ ผมต้องเลือกขอบคิดนี่ดีกว่าแล้วผมจะวิ่งออกไปจากไป โอ้ผมจะเข้าไปทักทายเขาขอสักหน่อยนะเฮ้ยผมเกาะลอยฟ้าด้วยเหรอ เขาตีผมจริงด้วยเขาวิ่งมาอย่างรวดเร็วทันใจ ผมจะวิ่งหนี ผม F5 กันไปดูมันไม่ตามพวกเขาไม่ตามมาแล้ว เพราะว่าเขาเปิดนี่น่าสนใจนะ จะลองดูว่ามันจะเอาไปสามารถไปทำอะไรได้บ้าง ว้าวมันทำ crossbow ได้ด้วย crossbow ซึ่ง crossbow เนี่ย เป็นสิ่งที่น่าจะเถื่อนชุดเกราะ ชุดเกราะบวก4เลยมีโล่ด้วยนี่ผมต้องการโล่แน่นอน โล่นี่คือสิ่งที่ดี ดาบเหรอ สิ่งที่น่าทำน่าคราฟมากน่าจะเป็น โล่เมื่อกี้นั่นแหละ จะเป็นโล่ ว้าวแล้วจะมีเกาะเข้าครับแต่ ที่ผมมีหมวกแล้วเอ้ยมัน ต้นมาป่าอะไรกัน นี่ไปอมอะไรกัน มันคือไบโอมอะไรกันผมไม่เคยรู้จักไม่เคยเห็นมาก่อน นี่มันแย่มันยิ่งแย่จังเนี่ยไบโอมพวกนี้มา ไบโอมที่ผมไม่เคยรู้จักก่อนเลย ซึ่ง ทรัพยากรนั้นผมไม่รู้ด้วยว่า ไบโอมพวกนี้จะให้ทรัพยากรอย่างไรกับผม ซึ่งอีกแล้วแล้วก็ซึ่งรอบนึงไป โอ้ถ้าโดดน้ำนี่น่าจะไม่เจ็บนะเมื่อกี้น่าจะเสียวใจเลย ที่ผมได้เสียงพวกนี้อีกแล้วมันเกิดขึ้นจากที่ไหนกัน ผมว่าเสียงนี้น่ารำคาญมาก น่ารำคาญจริงเลย แย่ยูเรเนียม สามารถขุดได้เก็บไปก่อนแล้วกัน โอ้นี่เป็นแร่ไว้ทำอะไรกันนี่เป็นเทคโนโลยีชั้นสูง ว่าแต่นี้มันน่ารำคาญมากเลยผมจะรีบไปดีกว่า มีแต่เสียงอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมด ที่สีขาวนี่มันน่ารำคาญจริง โอ้เหล็ก อันนี้ไม่ใช่เหล็ก ไม่เสียงหลอนมัน มีเสียงหลอนด้วยวะได้ไหมครับ ว้าว มันเจอเหล็กด้วยเหรอ ที่เป็น iron เลย iron กลับมาอีก ผมรำคาญแสงจริงๆเลย รีบขุดรีบไปดีกว่า ทำไมบล็อกนี่ขุดนานกว่าปกติวะเนี่ย อ้าวขุดแล้วไม่ได้ของด้วย เบลนี่แม่งเสียงหลอนชิบหาย ผมต้องรีบออกไปจากที่เรียนละ เฮ้ยทำอะไรกันหมูขดกล่อง What นายคือตัวอะไรนะ โอ้นายมีกล่องด้วยเหรอ นายเก็บของให้ฉันได้เหรอ นายมีอะไรบ้างเนี่ย กล่องนายใหญ่ขนาดนั้นเลยเอ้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 ยของ ได้กล่องมาแล้ว นี่นายมีของอะไรบ้างนะ เฮ้ยผมกดผิดอีกแล้ว ค่านายจะ drop อะไรหรือเปล่า นาย drop เนื้อ เหมือนเดิมเหมือนกับตัวปกติเลย นายขนกล่องทำไมกันล่ะทำงานแหละนายทำงานได้ด้วยเลย เดี๋ยวนี้เสียงหลอนมาก เจอ ดินที่มีแยงมุมติดอยู่ ซึ่งไม่รู้สรรพคุณมัน เวลนี่หลอนมาก หลอนจริงๆหลอนจนน่ารำคาญเลยแหละ โอ้ไบโอมนี่โคตรหลอน ออกมาดีกว่า ต้นไม้ต้นไม้ ต้นไม้เว้ยต้นไม้ นี่อะไรไม่เอา แต่เอาไปกัน เฮ้ยเลวิน ใช่ไปที่ไบโอมนี่จริงด้วย อยู่ใกล้ๆมันก็มีเสียงละอะไรวะเนี่ย ไม่ลงแล้วกันหลอนเกิน เฮ้ยตรงนี้ได้ตรงนี้มีของอยู่ จะลงทั่วเลวินตอนนี้ ที่เลวินนั่นน่าจะมีของดีอยู่ผมลงมาแล้ว ว้าว ที่นี่ดีจริงๆ ว้าว ที่นี่ดีมาก ที่นี่ดีจริงๆ มีแร่เยอะมาก ผมนั่นคิดว่าผมจะกลายเป็นเศรษฐี ดูไบเลยแหละ แต่ ข้างล่างนั่นลึก จะลึกกันสักแค่ไหนเชียว damage จะเท่าไหร่เนี่ยลงไปเนี่ย โอ้ หินงอกหินย้อย ออก ขวาง นี่แร่ tin นะเนี่ย แร่ tin แต่ว่าผสมกับแร่ copper ได้หรือเปล่า ได้ที่ดีนี่ ทำได้หลายอย่างเลย ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่ดีด้วย เก็บไว้ เก็บไว้ แต่ถ้ากระเป๋าเต็มนี่เก็บไว้ไม่ได้อะ copper อ๋อ copper แร่ copper นี่มีกี่โมเดลวะเนี่ย กลมอดด้วย จะใช้งานเหมือนกัน โคตรแปลก โคตรหลอน แม่งโคตรหลอน ไปไป กลับกลับกลับ หลอนจัด อุ้ย หูกับลาวา ที่นี่เถื่อนจริงๆ เถื่อนเกินไปด้วย ขุดแร่อย่างมั่งอย่างตั้งใจ ที่มืดมาก เพราะว่าผมต้องการ craft torch มาใช้มั่งแล้วล่ะ torch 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 จะ torch มา36อัน อุ้ยอุ้ยอุ้ย what skeleton แถวนี้มี skeleton ด้วย แย่ละ ผมกำลังจะตาย ไม่ ผมจะตายไม่ได้ ต้องกลับบ้านไปหา ใครไม่รู้ เพราะผมไม่มีใครอยู่บ้านเลย ผมจะไม่มีบ้านด้วยซ้ำ ต้องรอดให้ได้ จะต้องรอด skeleton นั่น มันยิงรุนแรงมาก เพราะผมไม่มีชุดเกราะอะไรเลย นี่ผมก็จะ craft pickaxe เหล็ก เพื่อ ประสงค์เดียวคือการขุด เดี๋ยวผมจะย่างอาหาร สักหน่อย ย่างอาหาร ย่างอาหาร จะทำเตามาเพิ่มด้วย เอาไว้เผาเหล็ก ระหว่างนี้ก็ นั่งรอ ครับ นั่นแหละ นั่งรอ